กราบสวัสดี FC สุขุสุขคนครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟนะครับบ้านเกษตรสมบูรณ์นะครับวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บั้งที่ หนึ่ง ป่าบูทองครับ สามร้อยหกสิบสาม คะแนนผ่านครับบั้งที่ สอง เจ้าท่านนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่ สาม พรการเกษตรนะครับ สามร้อยแปดสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ สี่ หลานปูย่มนะครับผม สี่ร้อยสี่สิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่ห้าหนุ่มน่าจะรวยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่หกไล่จอมขวัญ สองร้อยสี่สิบห้า คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เจ็ดนครตาลสูงครับแตกค่าฐานจาวครับบั้งที่แปดใช่จะเลิศนะครับผมบวกน้อง ใบเงินสังลุยนะครับ สามร้อยห้าสิบ คะแนนผ่านครับ บั้งที่เก้าวุฒิชัยเบิกฟ้านะครับ สามร้อยหกสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่สิบกะซางนะครับ สองร้อยห้าสิบ คะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดอ่างศิลานะครับ สามร้อยสิบห้า คะแนนจาวครับบั้งที่สิบสองเพชรกำชัยนะครับ สี่ร้อยสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสามสอบบุญโฮมครับบอแตกได้หลายหลายดีครับ สามร้อยแปดสิบ คะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสี่ซีตระกูลนะครับ สามร้อยสามสิบ คะแนนจาวครับบั้งที่สิบห้าลูกชายผู้น้อยนะครับ สามร้อยสี่สิบห้า คะแนนผ่านครับบั้งที่สิบหกนครเสาเหล่านะครับผม ร้อย สามร้อย สาม คะแนนนะครับผม นครเสาเหล่าสี่คูณสี่นะครับ สามร้อยสาม คะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเจ็ดมหาโหดนะครับสี่คูณสี่บ่แน่ใจว่าบั้งเดียวกับนครเสาเหล่าหรือเปล่าครับอ่าเพิ่นติ๊กสีเขียวไว้ว่าผ่านก็อาจจะอันเดียวกันนะครับผมเพราะว่าบ่มีเวลาให้นะครับผมอ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ